สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจิ้นมาถ่าย อ่านาให้เบิ้งนะครับ นาที่อยู่ ฮ่องปงนะครับ สวนยางนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้ก็มีเล้าไก่ขึ้นมาแล้วครับ ผมนี่ครับ ผม เล้าไก่นะครับ พอดีคุณพ่อ เลี้ยงไก่นะครับ เอาไก่มาแต่บ้านนะครับ เอามามือ มือว่านนี้นะครับ นี่ครับ ผมใส่ไก่ คุณครับ ผม เป็นไก่บ้านนะครับคุณครับอยู่คุณครับ เห็นไหมครับ เออ เอาไก่มาเลี้ยงแล้วนะครับโอ้ ประมาณสิบกว่าโตนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวกสิพา เบิ้งนะครับ สวนกล้วย สวนยางนะครับ แล้วก็สวนมันนะครับ มะพร้าวครับผม โอ้ กะ พอได้กินนะครับต้นหนึ่งกะกระดกเติบอยู่ครับ ผมมะพร้าว นี่ครับ ตอนนาหน้านะครับนา ไอ้ ดำหน้าเกี้ยวเข่านะครับ สีเข่า ก็ยังได้เอาลงมากินอยู่นะครับ มะพร้าวนะครับ นี่ครับผม นี่ นี่ก็คือต้นกล้วยที่บ่าวจิ้นปลูกนะครับ ที่กลับมาอยู่บ้านนะครับ แปดเก้าเดือนนะครับ ออกหมากแล้วนะครับ นี่ครับผม นี่เห็นไหมครับ นี่ครับผม นี่หมากแล้วนะครับ แต่กล้วยย่ำนี่หวีมันสิ หวีมันสิบ่หลายหวีนะครับ หวีมันสิน้อยๆนะครับ นี่เบิ่งครับต้นกล้วย ที่บ่าวจิ้นปลูกนะครับ กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ นี่ครับผมไก่ ที่เอามาเลี้ยงนะครับ นี่เป็นกล้วยหอมนะครับ ไปย่างเบิ่งครับผม นี่ก็คือสวนยางครับผม สวนยางนี่ เศร้ากรีดแล้วนะครับ เพราะว่ายางน้ำยางมันบ่ออกแล้วนะครับ ยางของบ่าวจิ้นมันมันต้นน้อยครับ ผมยางบ่ออกอีกอย่างกะ ใบมันก็ร่นแล้วนะครับ ใบมันเริ่มร่นแล้วก็ ก็สิเศร้ากรีดครับผม ต้องรอให้ใบมันโป่งขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ต้นพร้อมเราก็จังกรีดอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ครับผม บ่าวจิ้นกรีดมาตั้งแต่ ก่อนออกอ่า อ่าก่อนออกพรรษานะครับ พรรษา ก็ได้ขายประมาณ สามสี่งวดอยู่นะครับ นี่ครับผม ตอนนี้ก็เก็บกระโปะเรียบร้อยนะครับ ก็สิบำรุง ดินนะครับ ต่อไปก็สิ เอาปุ๋ยเอาหยังมาใส่นะครับ ในสวนยางนะครับ ให้ ให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ให้มันมีน้ำยางหลายขึ้นนะครับ นะครับ นี่ก็ต้นกล้วยนะครับ นี่ต้นมะเขือครับผม นี่มะเขือมะเขือเทศนะครับ เป็นมะเขือเทศน้อยนะครับ หน่วยกลมๆนะครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ นี่ สีหวานนะครับ เนี่ย ใส่ตำมะฮุงนะครับ ใส่ตำมะฮุงใส่ต้มปลากระแซบนะครับ นี่ต้นบักพริกครับผม ต้นบักพริกที่ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นกล้าไว้นะครับ ไว้เฮ็ดเป็นเบี้ยนะครับ ไว้เฮ็ดเป็นพันธุ์ปลูกนะครับ นี่ แต่ซุ่มนี้บ่ได้เอาไปปลูกแล้วนะครับ นี่ครับผมไป นี่เห็นบ่ครับกล้วย ตอนนี้เริ่ม ออกหมากแล้วนะครับ เกือบเกือบทุกต้นเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ตัวนี้ นี่ครับผม ออกหมากแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่ครับผม นี่มีแทบทุกทุกต้นนะครับ หมากมัน นี่ครับผม มีปีมันก็ สามารถเอาไปกินได้ครับผม กลับไปหนึ่งจำแจ้วนะครับ หรือว่าไปเฮ็ด อ่าใส่ อ่าข้าวปุ้นนะครับ กินกับข้าวปุ้น หรือว่าเอาไป ไปแกงก็ได้นะครับ ปีนี่ครับ ปีกล้วย ครับผม ปีกล้วยนี่ก็ ต้องให้ต้องให้ หมากมันนี่นะครับ ออกออกเบิดก่อนนะครับ จากปีนี้ เราจึง เราถึงสามารถตัดเอาไปกินได้ครับผม ครับไป นี่ กล้วยทั้งเบิดที่ปลูกนะครับ ช่วงนี้มันก็นา หน้าหนาวนะครับ เข้าหน้าแล้งมันก็ พวก หญ้าพวกต้นไม้ก็สิ สิ เหี่ยวแน่จักหน่อยนะครับ นี่สวนมันของ ของเพื่อนบ้านนะครับ พุ่นสวนมันของบ่าวจิ้นอยู่พุ่นนะครับ อันนี้ กล้วยไข่ครับผมยังบ่ทันใหญ่ครับผมโอ้ แต่ก็ออกลูกแล้วครับ เพราะว่าต้น กล้วยไข่มันสิต้นน้อยนะครับ นี่ ออกมาคือกันครับผม นี่ครับผม แต่มันก็สิบ่ หมากมันก็สิบ่หลายหวีปานใดนะครับ กล้วยย่ำนี่นะครับ โอ้อันนั้นกล้วยตีบจันครับผม สุกก็สิหวานนะครับ ตีบจันเนี่ย ไป นี่ครับผมจักหน่อยก็สุกครับ นี่ก็แม่นนะครับนี่กล้วยน้ำว้าครับที่ปลูก นี่ครับผม ออกปีคือกันออกมาคือกันแล้วครับนี่ ต่อไปบ่าวจิ้นก็สิ สิขุดมันนะครับ ต่อไปก็ ก็สิเริ่มขุดมันแล้วนะครับ มันสำปะหลังนะครับ นะครับ กล้วย กล้วยน้ำว้าครับผม เราก็ต้องมาคอยย่างเบิ่งนะครับ เพราะว่า อ่า ย่างเบิ่งพวกกล้วยนะครับ เพราะว่าบางเทื่อมัน มันก็แก่นะครับ แก่แล้วมันก็สุก บางเทื่อเราบ่ได้มาเลาะเบิ่งมา มันก็สุกคาต้นนะครับ ต้องมาย่างเบิ่งนะครับ นี่ นี่เห็นบ่ครับ นี่ มันสิสุกจั่งซี้นะครับ <laughs> สุกคาต้นจั่งซี้นะครับ นี่พวกกระรอกพวกสัตว์ก็มากินแล้วนะครับ นี่ เราต้องมาเบิ่งนะครับ นี่เรียบร้อยไปแล้วครับผม สัตว์กินไปเรียบร้อย นี่ครับผม สวนมันบ่าวจิ้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็สิเริ่ม ตัดลำมันนะครับ ตัดเอาลำมันนะครับ เอาลำมันไว้ ไว้ปลูกครั้งต่อไปนะครับ นี่ครับ ก็จะตัดเอา ตัด ตัด ตัดนะครับ ตัดเอาส่วนนี้นะครับ ลำมันเก็บไว้ปลูกต่อไปนะครับ ตัดออกแล้วก็ แล้วก็เอาเก็บไว้นะครับ แล้วก็สิจ้าง รถไถนะครับ รถไถมา มาไถนะครับ ไถ ไถเอามันนะครับ ตามร่องนี่นะครับ มันก็สิมีผานของมันอยู่นะครับ นี่ครับผม แต่อันดับแรกก็คือ บ่าวจิ้นก็ต้องมา ตัดลำมันก่อนนะครับ เก็บไว้เฮ็ด เฮ็ดแนวนะครับ นี่ครับผม นี่มันของบ่าวจิ้นนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิ ได้หลายปานใดนะครับ เพราะว่ามัน หัวมันเน่านะครับ นี่ครับผม มันเป็นเชื้อรานะครับ เป็นเชื้อรามันก็ตายนะครับ หัวเน่าครับผมนี่ เห็นไหมครับเป็นไง บ่มีหัวนะครับ ตายครับผม ตายหลายเติบครับผมเป็นเชื้อรานะครับ เชื้อรามันที่อยู่ในดินนะครับ ต้องหาวิธีแก้นะครับ อาจจะแบบ ปรับปรุงดินนะครับ ใส่ปูนขาวหรือว่าฆ่าเชื้อรานะครับ ก่อนนะครับ ก่อนสิปลูกนะครับ เพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นว่า เป็นมาได้สองปีแล้วนะครับ หัวมันเน่านะครับ นี่นะครับ โอ้ว่าสิมีหัวหรือเปล่านะครับบ่น่าจะมีนะครับเป็น นี่ครับผม มันของบ่าวจิ้นกับทั้งเบิดสี่ไร่ครับผม ตอนนี้มันกะ กะเป็นราคาอยู่นะครับ สองบาทขึ้นนะครับ สองบาทขึ้น เห็นว่าเขาประกันราคาอยู่สองบาทสามสิบนะครับ สามสิบตังค์ นะครับ นี่ครับผม ตัด พอ เขาตัดลำมันเรียบร้อยนะครับก็จ้าง รถไถมาไถนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ มาเก็บมันนะครับ ตัดออกจากเงามันนะครับ ตัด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 เก็บขึ้นรถ ไปขายนะครับ ขายเป็นหัวนะครับ ขายเป็นหัวขายเป็นตันนะครับ ขายเป็นกิโลเนาะเขาเอิ้นว่า ขายเป็นกิโลนะครับ นี่ครับผม ทางฝั่งนี่ก็สิบ่ค่อยงามปานใดครับผม หญ้าหลายนะครับ จังใดก็ ฝากนะครับ ช่อง YouTube ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับผม นี่คนไอ้นี่ต้นย่างใหญ่ครับผม นี่เห็นไหม นี่ครับ อย่างต่ำก็ต้อง หลาย หลายร้อยปีหลายหลายสิบปีนะครับต้นนี้ จังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นเด้อครับ ขอบคุณครับ